แล้วอย่างในกรณีที่บางครั้ง เอ่อ ให้ให้วิญญาณโดยเป็นของกินหรือว่าเป็นวัตถุบางอย่างเนี่ยค่ะ
ไม่เอาหรอก ถึงมันกินมันก็ไม่อิ่ม มันกินอยู่แต่มันไม่อิ่ม มันไม่สบาย มันมีแต่นามธรรมเข้าใจไหมความรู้สึกอะ ความรู้สึกเราแผ่เราแผ่ความรู้สึกที่ดีเข้าใจไหม เออ แต่เราอาหารเขาให้มันเนี่ย มันเป็นรส เฉยๆเวลามันกินมันก็รสนั่นแหละรสหวานรสเปรี้ยวรสมันรสเค็มที่มันเคยกินจากมนุษย์นั่นแหละ ใช่ไหมมันไม่ใช่รสของความสบาย
อืม
เข้าใจไหมเออ มันเป็นนามธรรม ที่เรากินน่ะเรามีรูปกับนามเรากินน่ะมันอิ่มท้อง เราน่ะอิ่มท้อง แต่มันไม่มีท้อง มันเป็นอธิสมณกายมันมีท้องนั่นแหละแต่มันเป็นอธิสมณกาย ต้องเอา วิญญาณเอากลิ่นมันกินกลิ่น มันเป็นกลิ่นความรู้สึกเข้าใจไหม ความรู้สึก เหมือนเรามองโน่นมองนี่เรามีความรู้สึกอะ เออ
ก็เหมือนกับลูกหลานรู้สึกดีแล้วที่เผา ไอโฟน ไปให้อากงเนี่ย ก็คือรู้สึกดีแล้วอย่างนี้ใช่ไหมคะ
รู้สึกดี แต่เขาใช้ไม่ได้ เพราะในโลกวิญญาณเนี่ยเขาไม่ใช้โทรศัพท์ ยิ่งพรหมเนี่ยจะไปไหนก็ถึงเลย
คุยกันรู้เรื่องเลย
โอ้โหนั่งอยู่บนโน่นนะเห็นหมดละ แม่ชีทำอะไรเนี่ยเห็นหมดถ้าเขาจะดูนะ รู้หมดแหละ แต่เทวดา เขาไม่มีรูปไงเขามีแต่นามสมมติว่าเราตายเรานั่งในถ้ำเนี่ยนะ เราก็มองเห็นหมดบ้านเราทำอะไรมีใครไปอยู่อะไรเนี่ย ขโมยเข้าไปเนี่ยเราเห็นหมดแหละ เพราะเราไม่มีรูปไง วิญญาณก็เหมือนกัน เขาจะไปใช้ทำไมโทรศัพท์ คิด คิดไม่เป็นหรือไง
ยิ่ง ยิ่งรถไม่ต้องเลยเพราะว่า
โอ้โห
ลอยไปได้
นึกก็ถึงแล้วใส่รถ นั่งรถทำไมล่ะ
แสดงว่าการแผ่บุญให้กับวิญญาณเนี่ยทดแทนได้ทุกอย่างอยู่แล้วนะคะทดแทนสิ่งต่างๆที่เราทำ
โอ้โหสุดยอดแล้วนะฮะยิ่งวิญญาณที่มีความทุกข์มากนะฮะ สุดยอดเลยฮะศาสตร์หลวงพ่อเนี่ย สุดๆจริงๆ เพราะวิญญาณเนี่ยมันเปลี่ยน ความรู้สึกไม่ได้เข้าใจไหม มันมีไม่มีรูปให้เปลี่ยน มันเป็นความรู้สึกเดียว เวลาตายความรู้สึกดีก็ไปสวรรค์ <laughs> ไปพรหมใช่ไหม ม้วนอยู่จนความรู้สึกที่ทำมาในโลกมันหมดแล้วนะ ถ้าอารมณ์เศร้าอารมณ์ ไม่สบายมันก็ลงข้างล่าง มันก็เปลี่ยนอารมณ์ไม่ได้อีกแหละ จนหมดหมดแล้วนะมันยังจะเปลี่ยนได้ ทีนี้เราเนี่ยเป็นมนุษย์ มันมีรูปกับนามไง มีกายกับใจ ไม่ชีร้องไห้เดี๋ยวนี้แป๊บเดียวยังหัวเราะได้เลย มันเปลี่ยนได้ถ้าจะเปลี่ยนนะยกเว้นจะไป จมอยู่ในสิ่งที่มัน เป็นทุกข์ไม่ยอมเปลี่ยนสักที ใครเขาจะไปช่วยได้ล่ะ จริงไหม